น้องแม่นั่งอยู่นี่ยูจิน มามะเรียกเร็วมามะ ไหนเรียกมาม่าโชว์หน่อย มาม่า มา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  ยูจิน ยูจิน ยูจินลูก แม่อยู่ตรงนี้ ก็ยังหันไปเรียกป๊าป๊า โกรธทำไม แม่อยู่ตรงนี้ น้องหันไปเรียกป๊าป๊าทำไมคะ ฮะ สนใจแม่บ้างไหมคะ แม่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 
ยูจินอยู่ไหนนะ
หยุด
หายูจินไม่เจอเลย เดี๋ยวจินอยู่นี่ก่อน อยู่นี่ครับป๊าป๊า
อะไร โอ้ ยูจิน
อืม